จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำลายหัวเข็มดูนะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีเข็มเหล็กนะครับแล้วก็ลูกค้าส่วนมากก็จะใช้แบบเข็มพลาสติกเนาะเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดนี่ครับสวิตช์ก่อนแล้วก็รอเครื่องมันเดินประมาณสักห้าถึงสิบนาทีก็ได้นะครับเสียบปลั๊กแบบนี้นะครับอ่ารอเครื่องมันเดินแป๊บนึง นี่นะครับเข็มของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ไปจิ้มตรงนี้นะครับจิ้มมันแล้วเราก็จิ้มมันในรูนั้นนะครับโอ้ยแล้วมันก็จะทำลายไปเรื่อยๆนะครับ ยืดตอนนี้มันก็จะหดไปเรื่อยๆนะครับ นี่มันก็จะกุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าก็จิ้มไปเลยครับ นี่หรือจะเป็นเข็มเหล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องเสียบที่สลิงแบบนี้ด้วยนะ โอเค เครื่องทำลายหัวเข็มของเราก็คือเลสตาร์นะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับทักหาแอดมินเลยเราจะมีแอดมินบริการอยู่สามสิบคนนะครับยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่สามสิบคนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า แปด สอง สอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายในสามชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ